สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะของช่อง Thamdao Bokduang นะคะ เป็นคลิป ที่บ่งบอกอุปนิสัยลักษณะนะคะของบุคคลที่เกิดวันที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดวันที่สองในเดือนต่างๆ ในปีต่างๆก็ตามนะคะ สามารถเข้ามารับฟังรับชมนะคะ มาทราบ อุปนิสัยลักษณะท่าทางแล้วก็ความหมายนะคะของบุคคลที่เกิดวันที่สองกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ในการนำไปศึกษานะคะ แล้วก็เราสามารถ นำความรู้นี้ไปปรับปรุงตนเองนะคะ เพื่อ ให้เข้ากับบุคคลคนนั้นได้นะคะ อ่านนิสัยใจคอของเขาได้นะคะ เพื่อจะได้ เป็นการเข้ากับคนในสังคมนะคะ ได้ดีนะคะ มาดูนะคะ ลักษณะของบุคคลที่เกิดวันที่สองกันนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สองนะคะ จะมีอุปนิสัยนะคะ เป็นคนที่ได้รับอิทธิพลจากดาวจันทร์นะคะ แล้วก็ จะหมายถึงว่าบุคคลที่เกิดวันที่สองนี้จะเป็นคนที่อบอุ่น ขี้เหงา ขี้ว้าเหว และก็มักเป็นคน ที่ชอบอยู่กับบุคคลรอบข้างเสมอนะคะ ไม่ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์เซนซิทีฟนะคะ กับ เหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์นั้นๆนะคะ บางทีก็คนที่เกิดวันที่สองนี้มักจะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยนะคะ กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มีอารมณ์ขี้งอน ขี้หึง กับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่แบบไม่เป็นเรื่อง เรื่องที่ฟังเข้ามาหรือว่า ขี้ขี้งอนในเรื่องเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักของตัวเองนะคะ ข้อดีของคนที่เกิดวันที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่ เวลาทำอะไรให้คนอื่นโกรธแล้วเนี่ย คนอื่นเขาก็จะโกรธคนที่เกิดวันที่สองได้ไม่นานนะคะ แล้วก็ เพื่อนฝูงก็จะมีความรักใคร่คนที่เกิดวันที่สองเป็นอย่างดีนะคะ ให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูนะคะ เพราะว่าท่าทางของบุคคลที่เกิดวันที่สองนี้จะเป็นคนพูดจานิ่มนวลนะคะ เป็นคนที่เรียบร้อย นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ขี้งอนแต่ว่าน่ารัก บุคลิกภาพนะคะของคนที่เกิดวันที่สองนะคะ จะได้อิทธิพลมาจากดาวจันทร์นะคะ เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวาน อ่อนโยนนะคะ พูดจาไพเราะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอ่อนหวานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยจะ แสดงอาการกร่างหรือว่าแสดงอาการที่แบบสุดโต่งนะคะ จะเป็นคนที่ นุ่มๆนิ่มๆนะคะ อารมณ์อ่อนหวาน เวลาทำอะไรก็มักจะทำตามอารมณ์ตนเองนะคะ แต่ว่าถ้าบุคคลที่เกิดวันที่สองรักใครนะคะ ก็จะทำ ทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะ แสดงอารมณ์ออกมาเต็มที่นะคะ รักก็คือรักนะคะ แล้วก็ บุคคลที่เกิดวันที่สองนะคะ แม้ว่า เขาจะชอบใครหรือว่ารักใครก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ แล้วก็จะไม่ทำตามใครนะคะ ถ้าต้องการให้บุคคลที่เกิดวันที่สองนี้ทำอะไรสักอย่างให้เราแล้ว เราก็ควรจะพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ตะล่อมนะคะ พูดจาให้เขา ยกยอปอปั้นเขาหน่อย เขาก็จะช่วยเรานะคะไม่ควรจะใช้อารมณ์ไปข่มขู่หรือว่าแสดงท่าทีบังคับขู่เข็นให้เขาปฏิบัติตามเราหรือว่าทำตามเรานะคะ ว่าบุคคลคนที่เกิดวันที่สองนี้ชอบให้คนพูดจาหวานๆยกยอปอปั้นเขานะคะ ความสามารถของคนที่เกิดวันที่สองนะคะ ก็คือนะคะ เป็นคนที่ ชอบจะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการงานนะคะ จะทำให้คนที่เกิดวันที่สองนี้จะได้ มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะคะ คนที่เกิดวันที่สองนี้จะให้ความช่วยเหลือเพื่อนเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตากรุณา แล้วก็คนที่เกิดวันที่สองมักจะเป็นคนที่มองการไกลเสมอนะคะ ถ้าใครต้องการให้บุคคลที่สอง คนที่เกิดวันที่สองช่วยนะคะ ก็ ควรจะพูดจาอ่อนหวานนะคะ ในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันที่สองนี้ ความรักก็ จะเป็นคนรักที่ดีให้กับ ท่านได้นะคะ ใครที่มีคน คนรักที่เกิดวันที่สองนี้ก็คือ คนที่เกิดวันที่สองจะมอบความจริงใจให้นะคะ แล้วก็ ท่านจะสามารถครอบครองจิตใจ หรือว่าทำให้บุคคลที่เกิดวันที่สองนี้รักท่านจริงๆก็คือควรจะเอาใจใส่นะคะ แสดงความรักต่อบุคคลที่เกิดวันที่สองนะคะ คือ จะมอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องราคาแพงอะไรมากก็ได้ แต่ว่า ให้ในเนื่องในที่เป็นโอกาสสำคัญสำคัญนะคะ ก็จะเป็นการดีแล้วก็เป็นการเอาอกเอาใจบุคคลที่เกิดวันที่สอง บุคคลที่เกิดวันที่สองก็จะซาบซึ้งในความรักที่ท่านเอาอกเอาใจนะคะ ก็ขอให้ท่านที่มีคนรักที่เกิดวันที่สองนี้คือให้ความสม่ำเสมอแล้วก็เอาอกเอาใจนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สองก็จะติดใจท่านนะคะ แล้วก็รักท่านตลอดแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อท่านนะคะ อาชีพสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่สองก็อย่างเช่น เป็นนักประวัติศาสตร์นะคะ หรือว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับนักเขียนนักวิจัยนะคะ แล้วก็เป็นบุคคลที่ มีอารมณ์นะคะ แปรปรวน นะคะ ได้ง่าย ฉะนั้นนะคะ บางทีบุคคลที่เกิดวันที่สองนี้จะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ก็ ขอให้ ท่านที่มีเพื่อนที่เกิดวันที่สองนะคะ ก็ อย่าโกรธนะคะ เพราะว่าอารมณ์เขาจะแปรปรวนได้ง่ายต้องเข้าใจนะคะ ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ของบุคคลที่เกิดวันที่สองคือ จะเป็นคนที่หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักเก็บนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ คิดก่อนจะใช้เงินนะคะ เป็นคนที่คิดหน้าคิดหลังเก็บเงินเก่งด้วยนะคะ บุคคลที่เกิดวันที่สอง ในเรื่องสุขภาพของบุคคลที่เกิดวันที่สองก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็เป็นพวกโรคกระเพาะอาหาร แล้วก็ภูมิแพ้นะคะ สีที่ถูกโฉลกนะคะสำหรับบุคคลที่เกิดวันที่สองก็คือ สีที่เป็นเดชเป็นอำนาจก็จะเป็นเช่นสีเขียวนะคะ สีที่เป็นสิริมงคลนะคะ โชคลาภเงินทองก็จะเป็นสีม่วง สีที่เป็นสีมนตรีแล้วก็ ทำให้ผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้า สีน้ำเงินสดนะคะ สีที่เป็นกาลกินีแล้วก็อับโชคนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ค่ะ ส่วนวันที่เป็นคู่รักคู่สมพลกันนะคะ ก็คือวัน จันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์นะคะ ส่วนวันที่เป็นคู่อริหรือว่าไม่ค่อยถูกกันก็คือวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายนะคะ แล้วก็การมาบอกลักษณะนะคะ ของคนที่เกิดวันที่สองนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ท่านใดที่ทราบแล้วนะคะ ก็สามารถนำความรู้นี้นะคะ ไปดูลักษณะนิสัยท่าทางของเพื่อนร่วมงานของท่านหรือว่าญาติพี่น้องของท่านนะคะ เพื่อจะได้ปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อ่านจิตใจเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะ ที่มาจากช่อง Thamdao Bokduang อีกช่องหนึ่งนะคะ ในการทำนายดวงชะตาประจำเดือนนะคะ ขอให้ท่านสมาชิกใหม่หรือว่าสมาชิกเก่านะคะ ที่กดติดตามนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจกด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางนะคะ ให้กับท่านอื่นๆ ได้มีความรู้กันนะคะ เผยแพร่ความรู้ต่อไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ช่อง Thamdao Bokduang นะคะ ก็ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจภัยโรคไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า ไปได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ